สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครูขอให้นักเรียนเนี่ยคิดดี ทำดี แล้วก็พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ในวันนี้เราก็มาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทย เราก็มาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้คุยเกี่ยวกับพิธีไหว้ครูนะคะ การแสดงเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทย แต่ทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันในส่วนของการแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์สากลกันนะคะ
นางม้วนเป็นยังไงบ้าง
ม้วนสบายดีเจ้าค่ะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะที่เป็นห่วง
นี่ท่านเรื่องไม่เลิกนะเอง ฉันหมายถึงแม่มณี เห็นเขาล้มหมอนนอนเสื่อมากว่าสามวันแล้วเฮ้ยช่วงนี้เป็นอย่างไร บ้านเมืองก็มีแต่เรื่อง แล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างพ่อเทพกลับมาจากกระทรวงแล้วใช่ไหมแล้วเข้าไปดูแลแม่มณีเขาแล้วหรือยัง
คุณหญิงจะให้ตอบคำถามไหนก่อนดีเจ้าคะ
นางม้วน เดี๋ยวเถอะ แล้วยังไงสองคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เออคือคุณหลวงกับแม่มณีเขา
เอายังไงล่ะยังไงล่ะ
เขา
นี่แหละหัวเราะอยู่นั่นแหละรีบเล่าเล่ามาดีๆดีๆ
ดีๆเลยนะเจ้าคะ ได้เจ้าค่ะเออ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 คือก็ตั้งแต่คืนนั้นตั้งแต่คุณหลวงพากลับมาแล้วรู้สึกตัวแล้วยังอ่อนยังลาเป็นไข้ตัวร้อนนอนอยู่มาสามวันเห็นใจแต่คุณหลวงที่ห่วงหนักหนาเมื่อกลับมาแล้วก็รีบเข้าไปเฝ้าอยู่ข้างในไกลๆทุกวัน
นี่ลีลาอยู่นั่นแล้วเล่ามาเร็วๆเร็วๆ
เร็วๆเลยนะเจ้าคะ ได้เจ้าค่ะเออคือก็ตั้งแต่คืนนั้นตั้งแต่คุณลุงอุ้มกลับมาแล้วรู้สึกตัวเล่ายังอ่อนยังล้าเป็นไข้ตัวร้อนนอนอยู่มาสามวันเห็นใจแต่คุณลุงที่ห่วงนักหนามากลับมาแล้วก็รีบเข้าไปเฝ้าอยู่ข้างในไกลๆทุกวันอยู่ยาที่คอยจัดคอยหาดูท่าไม่ไหวดูไข่ไม่ให้ก็ปวดปวดหัวก็ตัวยังร้อนนอนก็ยังงี้คงหมดสิ้นหนทางนุ่งก็ได้แต่หวังอย่าอีกขนาด ที่เรียกว่ารักจะเป็นพลังใช่ไหมมันนี่ให้ดีขึ้นมา
ช้า
ช้าไปอีกแล้วเจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ เออคือก็ตั้งแต่คืนนั้นตั้งแต่คุณลุงกลับมาแล้วรู้สึกตัวแล้วยังอ่อนยังลาเป็นไข้ตัวร้อนนอนอยู่มาสามวันให้ใจแต่คุณลุงที่หงนักน้ำมากลับมาแล้วกูเรียกเข้าไปฟูอยู่ข้างในไกลๆทุกวัน ยูกยาที่เขาจะใครหาดูทางไม่ไว้ดูใครไม่ให้ก็บดรู้ก็ตัวยังร้อนนอนไปยังงี้คงมันสิ้นหนทางมึงก็ได้แต่หวังอย่าอีกขนาดที่เรียกว่ารักในใจให้ดูใกล้ๆเธอให้ดูใกล้ๆหน่อยให้ต้องตาทุกๆวันรักของฉันมันนี้ให้ดีขึ้นได้ เชื่อมวยเถอะไม่นานมันนี้ต้อง หา
การแสดงนาฏศิลป์สากลนะคะในแต่ละวัฒนธรรม มีวิธีการแสดงความเคารพที่แตกต่างกันนะคะแต่ที่นิยมกันมากจะเป็นการโค้งคำนับก่อนการแสดงเช่นการแสดงละครเวทีละครบรอดเวย์การแสดงคอนเสิร์ตผู้แสดงจะโค้งคำนับเพื่อแสดงความเคารพ ผู้ชมตอนเริ่มการแสดงนะคะหรือขอบคุณเมื่อได้รับการปรบมือนะคะ เมื่อการแสดงนั้นจบลงและผู้แสดงรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในการแสดงนั้นออกมายืนเรียงแถวแล้วโค้งคำนับผู้ชมการแสดงเป็นการขอบคุณในการจบการแสดงนะคะซึ่งวิธีการแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์สากลของแต่ละชาติเนี่ยล้วนแตกต่างกันนะคะแต่ก็เป็นการแสดงความเคารพเหมือนกันนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าการแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์เป็นสิ่งสำคัญ แสดงให้เห็นถึงความสุภาพความตั้งใจและ เป็นการเคารพผู้ชมการแสดงนะคะและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้แสดงด้วยนะคะการแสดงความเคารพในการแสดงนาฏศิลป์จึงมีความสำคัญที่ต้องปฏิบัติทั้งก่อนเริ่มแล้วก็จบการแสดงนะคะวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์สากลไปแล้วนะคะทีนี้ครูโบก็มีภาระงานชิ้นที่เก้านะคะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกันนะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนเคยแสดงความเคารพก่อนการแสดงนาฏศิลป์หรือไม่ถ้ามีนักเรียนเคยปฏิบัติอย่างไรคะแล้วก็ตอบมานะคะข้อที่สองนักเรียนคิดว่าการแสดงความเคารพในการแสดงนาฏศิลป์มีความจำเป็นหรือไม่เพราะอะไรนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดนาฏศิลป์นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์พร้อมกับเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะในวันนี้ครูโบก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ